ขันมากมาแล้ว ขันมากมาแล้ว มาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดอะไร ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจังขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตู ทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้ใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา ทีแรกพี่คิดจะพาน้องนี้แต่พอคิดอีกทีก็กลัวน้องพี่อับอายพี่เป็นชายชาติทหารพี่ขอรับประกันว่าพี่ยังรักสักชายเรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้อง เรื่องพานีพี่ไม่เอาแล้วน้องพี่มาตรองคิดดูมันอดสู้แก่ใจ พี่เป็นชายชาตรีควรหรือจะขยี้ประเพณีของไทย รักน้องจึงต้องมาขอแต่งถึงสินสอดจะแพงพี่ก็ยอมถวายพี่พกเงินมาหลายหมื่นเพื่อมาให้สามชื่นใส่ตู้เซฟไว้ บอกกับพี่สินวลน้องประตูเงิน ประตูทองน้องอยู่ทางใน จะได้ใจเพื่อเปิดทางเข้าไปหานวลนางแม่ผิวสีไข่ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ จะได้จูบน้องให้ชื่นหัวใจ ให้สมกับที่ได้ยกขันหมากมา
ตูเมื่อวานเจ้าบ่าวนี้ฟักซอง เหงื่อเปียกทั้งตัวขันหมากขบวนขันหมาก วันนี้ขบวนขันหมากขบวนใหญ่ของพ่อเศรษฐีแม่เศรษฐีก็ คือมีขบวนต้นกล้วยต้นอ้อย และขบวนต้นกล้วยต้นอ้อยนี้ถือว่าเป็นขบวนขันหมากที่มีก็เปิดไม่ได้ ก็บอกว่าขันหมากซึ่งเป็นต้นกล้วยต้นอ้อยนั้นเป็นสื่อให้เรารับรู้เป็นสื่อให้เรารับทราบว่า ต้นอ้อยต้นอ้อยนั้นก็เพิ่มความหวานให้กับคู่บ่าวสาว เป็นความหวานให้กับคู่บ่าวสาวต้นกล้วยนั้นก็ถือว่ากล้วยนั้นก็ถือว่า เวลากล้วยแตกหน่อออกต้นก็ถือว่าเป็นการเพิ่มพูนทรัพย์สินเงินทองให้กับคู่บ่าวสาว ขณะนี้ขบวนขันหมาก ของเจ้าบ่าว ทีละอาทีละศักดิ์ ก็เคลื่อนขบวนเข้ามาไกลถึง ตะลำพิธีใกล้เข้ามาแล้วขบวนนางรำ ก็ถือว่าของยาวนำขบวน ก็ถือว่าสมัยนี้ ผ่านมาแล้วหนึ่งด่านผ่านมาแล้วหนึ่งด่าน
รักครับ ธัญรัตน์วงเวียง
ก็ถือว่าเป็นพระมหากระบวนใหญ่จริงๆนะครับกระบวนใหญ่
รักครับ มากครับ
ประตูเงินประตูทองน้องอยู่ทางไหน จะได้จ่ายเพื่อเปิดทาง เข้าไปหาน้องนางแม่ผิวสีไข่ จะได้กอดน้องให้ชื่นหัวใจ ให้ กระบวนขันหมากสำคัญก็ต้นกล้วยต้นอ้อยนี่แน่ ถือว่าเป็นกระบวนสำคัญ ก็ต้นสาวก็เอาฝ่ายเจ้าบ่าวก่อน เดี๋ยวถึงฝ่ายถึงคราวฝ่ายเจ้าบ่าวบ้าง ก็จะมีขนมสำคัญ แล้วก็ขนมปลา วันนี้ก็ถือว่าเลิกดีตลอดนะครับตั้งแต่เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ตอนแรกก็ว่าประตูไม่เยอะ ทำไปทำมาประตูเยอะซะแล้ว เจ้าบ่าวบอกไม่เป็นไร เตรียมซองสีชมพูน่ารักน่ารักไว้หลายซองด้วยกัน มือกองยาวสักนิดนึง คนตีกองยาวก็เพราะว่าคนเป่าปี่ฝีมือพัน
โอมได้สามตาประโดดใจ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 รวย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  รวยรวยรวย
วางไว้ตรงไหนก็ได้ครับพิงไว้พิงไว้ก็ได้ ครับลำดับจากนี้ไปก็เข้าสู่พิธีเปิดขันหมาก
ภะคะวะโตอะระหะโตค่าน้ำนม เรียกร้องค่าน้ำนมนะเออไปแล้วแต่เออ โบราณเขาบอกว่าให้เลขเก้า เออเรียกรายได้ ขอให้ถูกคนนะคนไหนเนี่ย มันมีเพื่อนก็ว่าเอาเจ้าสาวด้วยนะ
รออยู่ใช่ป่ะ
วิวาหะมงคล เอามาเลยลูกนะเอาตอนนี้ทำพิธีการสวม เออนั่งนั่งเลยครับสวม แหวนแล้วก็สวมสร้อยคอ นะครับ เรามอบทองให้ลูกเออ มาพิธี ส่งให้ อันนี้เป็นโซ่ทองคล้องใจของเธอทั้งสองนะ ตามทฤษฎีเลขหนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสองแต่ทฤษฎีการแต่งงานหนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นหนึ่งนะคือดวงใจทั้งสองดวงรวมกันลูกรับเอาคุณยาย ยกมือไหว้ก็รับ รับมา แล้วมา รับ รับ พ่อ พ่อกับแม่ เอาละนะเอาตอนนี้ก็ ปึ๊บยก เอาละเอาตอนนี้พิธีกรนะครับ
ผมไปงานผมจะเล่าให้ฟังแต่เลยเนาะ แล้วก็ส่ง เอาคุณพ่อคุณแม่หยิบหยิบหยิบได้สายสิญจน์หยิบได้มงคลคนละเส้นคนละเส้น เอามือซ้ายขวาได้หมดอ่ะ เอาคุณแม่ก็บอกให้ผูกให้กับเจ้าสาวเลย ให้เจ้าสาวเลยแล้วก็รับของ แหมเปลี่ยนชื่อให้ซะแล้วยายก็อยู่มาตั้งเจ็ดสิบกว่าปีไม่มีใครเปลี่ยนชื่อให้เลย เดี๋ยวถ้าเกิดเข้าทีละสองคนแล้วก็ผูกคนละคนเลยคนละคนเลย มีเงินก้อนเคียนไหมเนี่ยยังไม่รวมเงินที่ไว้ใต้หมอนอีก มาส่งส่งเออส่งลูกนั่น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  หยิบได้มงคลมาหนึ่งเส้นยายแล้วก็ ผูกให้หลานชายแล้วก็ผูกให้หลานสะใภ้ให้หลานสะใภ้ ก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อกันนะครับเอ่ยชื่อคงเอ่ยชื่อไม่ถูกหรอก แม้คุณยายเปายังเรียกไม่ถูกเลยลุกได้นะครับลุกเลยครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านวันนี้เราถือว่าเป็นวันดีเรามาร่วมเฉลิมฉลองแสดงความดีใจให้กับเส้นเดียวพอขยายปัดขึ้นยังใหญ่ อ่า มาคู่ต่อไปเลยนะครับคู่ต่อไป เอ๊ะกระใหญ่ผมจะเล่าให้ฟัง ข้างบ้านข้างบ้านจัดงานบวชเขียนชื่อจะได้รับของชำร่วยไปฝากคนข้างบ้านส่งพระให้ยายไปอ่าแล้วก็เขาได้รับแล้วรับแล้ว ก็ สิ่งที่ต้อง